เห็นภาพสวฮั้ว บอกตรงๆนะครับผมนี่อดที่จะเป็นห่วงบ้านเมืองไม่ได้ว่าอนาคตประเทศไทย นะครับมันจะเป็นยังไง หรืออนาคตการเมืองไทยหรืออนาคตกระบวนการยุติธรรมไทยในอนาคตนั้นจะเป็นยังไง ถ้าตราบใดที่มีสวฮั้วอยู่ในวุฒิสภา เราเห็นพฤติกรรมหลายๆอย่าง นะครับที่แสดงออกให้เห็นเลยว่าสวฮั้วนั้น แม้จะเป็นสภาสูง แต่ว่า สภาสูงที่ไม่ได้มาจากความหลากหลายของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสวฮั้วคือมาจากกลุ่มการเมืองเลย นะครับ อำนาจต่างๆในองค์กรอิสระสุดท้ายจะเป็นอำนาจของพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมือง แล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ยังไง ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะมันเป็นเรื่องการเมือง มีสว กลุ่มหนึ่ง แถลงที่สำนักงานปปช.บอกว่าการที่ ถูกกล่าวหาว่าสวฮั้วเนี่ยนะครับซึ่งจะมีใครบ้างอันนี้ก็ยังไม่ทราบนี่แหละ บอกว่าเป็นเรื่องการเมือง อันนี้ชัดเลยนะครับ คือการไปแถลงว่าเป็นเรื่องการเมืองนั่นแสดงว่ากลุ่มสวผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องร้อยกว่าคน เกินกึ่งหนึ่งของวุฒิสภาเกินกึ่งเยอะๆด้วย มีปฏิปักษ์ต่อรัฐบาล เพราะเขามองแล้วว่าเรื่องของเขาเนี่ยเป็นเรื่องการเมือง ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องการเมือง เป็นเรื่องกฎหมาย นะว่าคนที่มาจากสวเนี่ยคุณมาโดยความชอบด้วยกฎหมายหรือความชอบธรรมหรือไม่ นะถ้ามาจากการฮั้วก็ไม่ชอบธรรมและไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนให้คุณไปฮั้ว ถูกไหม กฎหมายไม่ได้เขียนให้คุณไปซื้อมา กฎหมายไม่ได้เขียนให้คุณไปล็อบบี้ สร้างกลุ่มเพื่อจะเลือกตนเอง กฎหมายไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่ชอบธรรมและไม่ชอบด้วยกฎหมาย วันที่สิบแปดมีนาคม จะมีการให้ความเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสองคนก็ได้พ้นวาระไป นะครับจะต้องมีการเลือกใหม่ นะสองคน ถ้าสมมติว่าสวฮั้วอยู่ในวุฒิสภาท่านคิดดูกันแล้วกัน นะครับการเลือก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ดีหรือบุคคลในองค์กรอิสระอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปปชกกต ใช่ไหม มันจะเกิดความ ยุติธรรมหรือไม่เอาพรรคเอาพวกได้ยังไง ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะ การฮั้วคือมาจากการเมือง นะครับถูก control โดยกลุ่มการเมือง และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญนี่ นะฮะเป็นองค์กรที่เขาเรียกว่า ตัดสินหรือชี้ความผิดถูกของ ข้าราชการ นักการเมืองรวมถึงสวด้วย มีใครที่ไหนไหมจะเลือกคนที่เป็นปฏิปักษ์ตัวเองมาทำหน้าที่ในการ ที่จะเพื่อจะสอบสวนหรือว่าดำเนินคดีกับตนเองในอนาคต ไม่มีหรอกครับ อย่างน้อยมันก็ต้องเลือกพวกเลือกกลุ่ม อันนี้คือมันเป็นเรื่องความจริงในสังคมเพราะฉะนั้นกลไก ในการให้ความเห็นชอบนั้นจึงมีความสำคัญ วันนี้นะครับสว เอาถ้าดูจากข่าวคราวดูจากข้อสงสัย นะที่ปรากฏกันทางสื่อมวลชนเยอะแยะมากมายนะครับ นะกลุ่มสวหัวนี่เกือบหนึ่งร้อยสี่สิบคน ท่านดูแล้วกันว่าถ้าให้ความเห็นชอบแล้วใครจะชนะ วันนี้ก็มีกลุ่มสวอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้มาจากการหัว อ่าอันนี้เขาแสดงชัดออกมาเพราะว่าเขาเชียร์ให้มีการสอบสวน อันนี้แสดงว่า ชัดเจนว่าเขาไม่ได้มาจากการหัวเพราะเขาไม่ได้กลัว เขาก็มีการไปร้องปปชเหมือนกันเพื่ออะไรไหมเพื่อให้เอาผิดกับสวกลุ่มหนึ่งที่ไปร้องปปชเพื่อเอาผิดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับอธิบดี ดี เอส ไอ นะว่าการที่คุณไปร้องแบบนี้เป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือไม่ เพราะนั้นศึกสวหัวเนี่ยนะครับผมจึงเป็นห่วงบ้านเมือง พูดตรงๆนะครับ ถ้าตราบใดยังไม่โละนะ โอ้ อนาคตประเทศไทยไม่ใช่แค่ห้าปีที่สวมีอายุอยู่นะครับ อย่าลืมว่าบุคคลในองค์กรอิสระ นะอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ในวาระตั้งแต่เจ็ดปีใช่ไหม กกตอยู่กี่ปีเก้าปีป่ะปปชอยู่กี่ปี เพราะฉะนั้นไม่อยู่ได้แค่ห้าปี ตามอายุสว แล้วสุดท้าย ถ้ามันเละถึงขั้นมองกันออกเลยว่าอ๋อเวลาเลือกบุคคลในองค์กรอิสระก็คือคนที่มาจาก ให้การสนับการสนับสนุนของกลุ่มการเมือง หรือเป็นคนในกลุ่มการเมืองสุดท้ายจะเกิดขึ้นอะไรกับประเทศไทยกระบวนการยุติธรรมเละแน่ การบริหารประเทศไปไม่ได้แน่ ถูกไหมฮะ ก็จะถูก control โดยพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมือง อันนี้อันตรายครับและสุดท้ายนะครับ พอมันชัดๆมากๆขึ้นไม่แน่ฮะ อาจจะเป็นชนวนในการยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วบ้านเมืองก็จะ เละ เราถูกทรมาน นะมาเก้าปีนะครับจากการยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะ เกือบเกือบสิบปีแล้วล่ะ ป่วยเรื้อรัง วันนี้ กำลังจะดูทิศทางประเทศ ในการบริหารในเชิงประชาธิปไตยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่า พอมาเจอปัญหาเรื่องศึกสว นะครับว่าใครที่มาจากการฮั้วบ้างเนี่ยนะ มันจึงมองอนาคตประเทศว่าโอ้โหนะครับวันนี้ ซากเดนที่รัฐประหารได้ทำไว้ อันตรายมาก นะครับอันตรายมาก และกลับกลายเป็นว่าซากเดนนั้นอาจจะงอกขึ้นมาใหม่ก็คือเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดคำนี้เพื่ออะไรไหม ผมว่าสวเนี่ยนะฮะปรับเถอะเปลี่ยนเถอะ ยอมเถอะ นะถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้มาจากฮั้วจริงเลือกใหม่ครับคุณก็ได้เหมือนเดิม แต่ถ้ามาจากการฮั้วยังไงคุณก็ไม่ได้ เพราะมันมาจากการฮั้ว ใช่ไหม โละไปซะ เห็นแก่ประเทศเห็นแก่ชาติบ้านเมืองสร้างกลไกที่ ไม่มีการถ่วงดุลหรือมีความหลากหลาย นะครับน่าจะดีกว่า ไม่ใช่น่าจะละดีกว่า นะในสภาพที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่สายนะครับ ถ้าเรามองประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่เราควรจะต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยความสุจริต นะฮะ นะไม่ให้องค์กรอิสระนั้นอยู่ภายใต้กฎกติกาของการเมือง ปัจจุบันโดยอำนาจหน้าที่ หลายๆอย่าง ก็ยังจะต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกรณีอำนาจหน้าที่ของ ศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ก็ยังมี หลายความเห็นที่ต้องถกเถียงกันว่ามันมากเกินไปไหม แต่ถ้าสมมติว่าการเลือกบุคคลในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เกิดจากสวที่มาจากการฮั้ว พูดตรงๆไม่สบายใจ นะครับเป็นห่วงบ้านเมืองในอนาคตจริงๆครับวันนี้เลย ฝากท่านทั้งหลาย ช่วยกันคิดดู ไหนบอกว่าที่สิบแปดมีนาสวกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าขอให้เลื่อนกันให้ความเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปก่อนเพราะเหลือเจ็ดคนก็ยังพออยู่ อันนี้ก็ ผมว่าก็น่าจะยากนะครับ เพราะว่ามันได้ที อ่าคือสวฮั้วได้ทีเพราะปัจจุบันเขาจะมองว่าเขายังบริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ยังไม่ได้มีกระบวนการสอบสวนกกตไม่สั่งเขาก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์เข้าใจ นะกลไกทางกฎหมายครับ แต่ถ้าเรานึกถึงความห่วงใย นะที่มีต่อบ้านเมือง ความเชื่อมั่นที่จะมีต่อองค์กรอิสระหรือบุคคลในองค์กรอิสระต่อไปในอนาคต ควรทำยังไงอันนี้ต้องช่วยกันคิด ฝากท่านครับ แฟนแฟนแฟนคลับหรือประชาชนที่ติดตาม ฝากแสดงความคิดเห็นหน่อยเถอะ อย่างน้อยนะครับก็จะเป็นแรง สนับสนุนหรือผลักดัน ให้บ้านเมืองเรานั้นเนี่ยนะครับไม่น่าเป็นห่วงมากกว่านี้ รากเหง้ารัฐประหารที่ฝังรากอยู่ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ลึกนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นปัญหาไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเริ่มเห็นปัญหาเลยไหมสวฮั้วไปฮั้วไปรู้ว่าอ่าฮั้วเราได้มาก็ไม่อยากลาจากตำแหน่งหรอกครับเป็นเรื่องธรรมดา ครับวันนี้ฝากประเด็นนี้ไว้สำหรับท่านทั้งหลายนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาหน่อย นะไม่มีปัญหาครับเพื่อบ้านเพื่อเมืองเราเต็มที่ครับผมจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ